ณวัดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้มีหลวงตากับเณร ซึ่งเป็นผู้ดูแลวัดอยู่ ซึ่งหลวงตาองค์นี้ได้เห็นแก่การฉันมาก เวลาที่ออกไปบิณฑบาตก็จะเก็บของดีเอาไว้กินคนเดียว ไม่เคยคิดจะเผื่อไว้ให้เณรเลย เช้าวันหนึ่ง หลวงตาก็ได้ตื่นมาทำอาหารแต่เช้า กะว่าจะเอาไว้กินตอนสายหน่อย เมื่อหลวงตาได้ดูเวลาแล้ว ก็จึงรีบจัดแจงตัวเองเพื่อไปบิณฑบาตแล้วค่อยกลับมาฉันทีหลัง หลวงตาจึงได้ตักโจ๊กปลาใส่หม้อไว้ก่อน แล้วจึงได้เดินออกไป ทางด้านเณร ที่เมื่อตอนเย็นยังไม่ได้กินข้าว เณรก็ได้เดินออกมาหาอะไรกินในตู้ เณรก็ได้เห็นว่ามีหม้อใบหนึ่งอยู่ เณรจึงได้ไปเปิดดู ก็เห็นว่าเป็นโจ๊กปลาซึ่งน่ากินมาก เณรจึงได้เอาโจ๊กปลาของหลวงตามากินเกือบหมดหม้อ เมื่อกินเสร็จแล้ว เณรก็ได้เปิดฝาหม้อเอาไว้ แล้วได้เดินไปเข้าห้องน้ำ เมื่อเณรได้เดินกลับมาอีกที ก็เห็นว่ามีแมลงวันบินเต็มหม้อไปหมด เณรจึงได้ปิดฝาหม้อ แล้วได้เอาไปไว้ที่เดิม ทางด้านหลวงตาที่ได้ไปบิณฑบาตกลับมาแล้ว ก็ได้ไปนั่งพักสักครู่หนึ่ง แล้วจึงได้ไปเอาโจ๊กที่ทำไว้เพื่อที่จะมาฉัน เมื่อหลวงตาได้เปิดหม้อดูก็ร้องโวยวาย ว่าใครมากินโจ๊กของตัวเองจนหมด หลวงตาจึงได้เรียกเณรมาถามทันที ซึ่งเณรก็ได้มองเห็นแมลงวันที่บินตอมหึงอยู่เต็มหม้อ เณรก็เลยได้ทีโทษแมลงวันไปว่า เป็นตัวพาพรรคพวกมากินจนหมด ซึ่งหลวงตาก็พูดไม่ออก เพราะเห็นแมลงวันบินเต็มหม้อ หลวงตาจึงได้สั่งเณรว่า ต่อไปนี้ ถ้าเห็นแมลงวันที่ไหน ก็ให้ตีที่นั่น อย่าให้มันมากินของหลวงตาอีก วันหนึ่ง ขณะที่หลวงตากับเณรกำลังฉันอาหารอยู่นั้น ทางด้านหลวงตาก็กำลังฉันอย่างอร็ดอร่อย แล้วได้มีแมลงวัน ซึ่งได้บินมาเกาะที่ปากของหลวงตา เมื่อเณรมองเห็น ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร เณรก็ได้เอาไม้ตีเข้าไปที่ปากของหลวงตาทันทีอย่างไม่ยั้ง เพราะจะตีแมลงวัน จึงทำให้หลวงตาได้แต่ร้องโวยวายอยู่คนเดียวอย่างเจ็บปวด ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องเณรตีหลวงตา เป็นนิทานที่เล่าเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ